วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มีนานะครับ ปี หกสาม นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เราเข้าทางประตูเล็กจากมิตรภาพนะครับ วิ่งผ่าตรงคอมเพล็กซ์และห้องสมุดของมข.นะครับ ผมจะวิ่งทะลุไปหลังมอนะครับ ก็มาดูบรรยากาศนะครับ ในวันนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อยู่ในการเฝ้าระวังนะครับ ประเทศไทยอยู่ในการเฝ้าระวังโรค covid สองพันสิบเก้า นะครับ เรามาดูความตื่นตัวของเด็กๆในมหาลัยนะครับ ว่ามีการป้องกันหรือคนยังพลุกพล่านอยู่ไหมนะครับ ก็พอดีผ่านมาเลยแวะให้มาชมนะครับ ทางมีพี่น้องทางเมืองลาวนะครับ ฟังอยู่นี่ พี่น้องทางเมืองลาวก็มีส่วนหนึ่งฟังก็ให้ข้อมูลกันนะครับ โค covid สองพันสิบเก้า นี่มันเป็นโรคอันตรายครับ อยู่ฝั่งลาวก็ฝากระมัดระวังตัวให้ดี เพราะว่ามันมีคนจีนเข้ามาครับ บ่แม่นไข้หวัดธรรมดานะครับ เบิ่งเมืองไทยไว้ครับเนี่ย เบิ่งมข.นี่คนเต็มครับ แต่ก่อนเนี่ย เดี๋ยวนี้เงียบกริบครับ แทบบ่เห็นครับ เด็กน้อยนี่ครับ รอข้าม อ่า ทางม้าลายนี่แต่เก่าเต็มครับ บ่เห็นคนเลยครับ เนี่ย นี่คือการความตื่นตัวของสังคมนะครับ เด็กน้อยนี่เขามีการศึกษา เขารู้ว่าต้องระวังเป็นภัยมันร้ายแรงบ่นะครับ ต้องศึกษาข่าวรอบด้านนะครับ ลางเทื่อข่าวบางข่าวก็บ่จริง เฮ็ดให้คนนี่บ่ตื่น ย้านคนตื่นตระหนก จนกลายเป็นคนก็เลยหย่อนยานในการป้องกันตัวนะครับ จริงเราต้องมีความรู้ให้พร้อมนะครับ ว่ามันภัยจริงมันเท่าใด บางเทื่อบางข่าวก็ออกมาว่าเป็นภัยที่บ่ร้ายแรงจั่งซี้ คนบางคนไปฟังก็เข้าใจว่าบ่ร้ายแรงก็หย่อนยานกับการป้องกันตัวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องป้องกันตัวให้สมเหตุสมผลนะครับ รับรองว่าโรคนี้บ่แม่นโรคไข้หวัดธรรมดาครับ เบิ่งข่าวข่าวเมืองนอกครับ สิได้รู้ว่ามันบ่ธรรมดานะครับ มีพี่น้องชาว ฝั่งลาวนะครับ ติดตามคุ้มนายพรานกันพอสมควรนะครับ ก็ให้ข้อมูล ก็ถือว่าข้อมูล สาธารณสุขฝั่งไทยเนี่ย ค่อนข้างจะดีกว่าที่ประเทศลาว เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ แบ่งปันความรู้กันครับ เพราะมีพี่น้องทางฝั่งลาวหลายคนทั้งข้ามมาศึกษาเมืองไทย ทำงานเมืองไทยนะครับ แล้วก็ เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะมีซาวแท็กนะครับ เป็นระบบสองภาษา ระบบสองภาษานะครับ ทั้งไทยทั้งลาวผสมกันไปนะครับ นะครับ เด็กนะครับ นี่ย่านหอพักนะครับ คือมีรถน้อยนะครับ มีนิดเดียวนะครับ เราวิ่งทะลุมา ถึงตรงนี้ก็ มอไซค์นะครับ มีน้อยมากนะครับ มอไซค์มีน้อยมาก รถยนต์ครับ ก็ออกกันมาเท่าที่จำเป็นนะครับ ออกจากบ้านมา คือแนะนำว่าถ้าเราไปซื้อกับข้าวเนี่ย คือพยายาม อาทิตย์หนึ่งเนี่ย คือไปน้อยๆครั้งนะครับ ในจุดที่มีผู้คนเยอะๆ คือไปซื้อ อาทิตย์หนึ่ง ครั้งสองครั้ง คือยังไงมันกักตุนยาวไม่ได้อยู่แล้วครับ เราต้องได้ออกไปแต่ว่าพยายามออกไปให้น้อยนะครับ โอกาส ที่จะไปสัมผัสโรคก็จะน้อยด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหน่วยงานไหนที่เขาเห็น ความสำคัญนะครับ เขาให้ทำงานที่บ้านได้เนี่ย จะ จะดีมากนะครับ ถือว่า มันเป็นการช่วย บุคลากรทางการแพทย์นะครับ ช่วยหมอช่วยพยาบาลนะครับ คือต้องเห็นใจหมอกับพยาบาล พอสมควรนะครับ เรื่องนี้เห็นใจอย่างมากเลย เพราะว่า หนึ่งหมอกับพยาบาลเขาก็เป็นคนเหมือนเรา เขาก็กลัวติดนะครับ ไม่ใช่เขาไม่กลัว ไม่ใช่ว่าเราจะบอกว่า เออติดไปรักษานะครับ ไม่มีใครอยากรักษาคุณหรอก ถ้ามันไม่จำเป็นนะครับ เขารักษาให้เต็มที่ แต่ว่าถ้าไม่ติดจะดีที่สุด คุณไปติดเนี่ยเขาก็หนักใจนะครับ แล้วก็หนึ่งมันจะไปติดคนป่วยคนอื่นด้วยที่เขาเป็น โรคอย่างอื่นที่เขาไปโรงพยาบาลนะครับ อันตราย บางทีเราจะไปคิดว่าเรายังไม่เป็นนะครับ ไม่กักตัวไปนู่นมานี่นะครับ แต่พอเป็นมาแล้วเนี่ย พอเป็นขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าไปแพร่เชื้อนะครับ พอเป็นขึ้นมาคนพวกนี้กลัวนะครับ กลัว กลัวตาย แต่ตอนยังไม่มีอาการนี่ เก่งนะครับ เพราะฉะนั้น คือ ต้องตระหนักเสมอว่าเราต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ นะครับ ดูนะครับ ทะลุมอมาแล้วนะครับ คือแทบไม่มีคนเลยนะครับผม โอเคนะครับ เราจะออกรั้วมอแล้วนะครับ โอเคครับ